สวัสดีครับ
อันนี้จะ น้ำมูกทิชชู่
<laughs> แม่เอาผ้าเช็ดหน้าใส่กระเป๋าให้ วันนี้เจ้านายจะไปโรงเรียน วันแรกเลย เย้
วันนี้วันนี้วันฉีแล้ว
อ่ะ
วันนี้วันหนึ่ง
อ่ะวันนี้วันที่หนึ่ง
ร้องไห้
รอ แต่วันนี้ไม่ร้องใช่ไหมคะ
ไม่ร้อง
โหยสุดยอดอ่ะไหนทำหน้าสดชื่นให้คุณแม่ดูสิ ทำหน้าสดชื่นหน่อย เด็กชายณภัสโกศลนะคะ จะไปโรงเรียนแล้ว มีกระเป๋าไหนดูกระเป๋าหน่อยสิกระเป๋าหล่อไหม กระเป๋านั่นกระเป๋าสะพายนู่นนั่นกระเป๋าสะพาย มีลูกบัสด้วย เรียนที่ไหนครับเนี่ย
หลังก็มีนี่ด้วยเขียนว่าชื่อหมาหมากับป๊าป๊าด้วย
อ๋อเหรอ ชื่อเจ้านายสิลูก
เบอร์โทรป๊าป๊าหมาม้าใช่ไหม
ใช่ เจ้านาย เจ้านายจะไปเรียนวันแรกตื่นเต้นไหม
เด้
ตื่นเต้น <laughs> ขนาดนั้นเลยอะ
เก่งมาก
โอ้โห น่ารักที่สุด
คิดถึงคุณครูไหมครับไหนบอกดิ
เบอร์เหรอ
ไหนบอกเพื่อนๆนี่คิดถึงคุณครูกับเพื่อนๆไหม
คิดถึง
คิดถึง คิดถึง
ตอนปิดเทอมนี่บ่นอยากไปเรียนตลอดเลย่
ใช เมื่อไหร่จะได้ไปเรียนเนี่ย
คิดถึงเพื่อนๆกับคุณครูเลยนะ ชื่อครูเลยนะครับ
ครู อ้าวหาว
หาวหาว
ครู
<laughs> เดี๋ยว
ครูหนุ่ม
คุณนุ่ม ใจ
ดี
ใจดี ครูรูบี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ครูรูบี้เป็นคุณครูภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราไปเจอคุณครูกันเนาะ สวัสดีหล่อๆยังไง สวัสดีคุณครูเราเจอคุณครูอ่ะ คุณครูครับ
มา
ครับ
เดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย ไปเรียนแล้วเหรอลูก
กระเป๋าไม่ได้ปิดเลย
อ่ะ ปิดเป่า
กระเป๋าอย่าปิดกระเป๋าก่อนกระเป๋ายังไม่ได้ปิดเลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวของหล่นหมาม้าลืมปิดกระเป๋า
เดี๋ยวของหล่นค่ะลูก พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะป้าเดินได้
สุดยอดอ่ะ
เดี๋ยววันนี้
ค่อยๆเดิน ฮะ
เราเรียนก่อน
เดินเรียนก่อน
เดี๋ยวค่อยมาเล่นในเด้อที่ข้างล่าง
ได้เลยเลิกเรียนเล่นไซเดอร์ก็ได้โอเคเลย
ใช่ใช่ใช่
อยากเล่นใช่ไหมล่ะ อยากเล่นไซเดอร์ข้างล่างเหรอ ครับอยากเล่นไซเดอร์อืม
ครูนุ่มมาแล้วนะ
อ๋อเพื่อนๆเขาถอดกันหมดเลยเหรอ อ่าถือป้าย อ่าถือถือ อ่า โอเคโอ้โห เก่งมากเห็นไหมเพื่อนๆเขาถือกันหมดเลย
นู่
ถือ
มาดิ
ใช่เขารวมคู่กันนี่เขารวมแบบนี้เขารวมแล้วถือทีเดียวเลยนะเขารวมข้างเดียวใช่เลยเก่ง
วันนี้มาสายนิดนึงนะวันแรก
อันนี้
นี่ครูอะไรนะครูอะไรนะ
ครู
ครูอะไรชื่อครู ครูเมย์ป่ะ ครูอะไรนะอ๋อครูลูบี้เหรอ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
<laughs> อ่า
เอารองเท้าวางไว้ข้าง
จำที่ตัวเองด้วยนะลูก
อ่า จำที่ของตัวเองนะของเขาตัวเองไว้ชั้นนี้นะชั้นล่างสุดเลยนะอ่ามา อันนี้ครูอะไรครับ ครูอะไรครับ
แฟนแล้ว
อ่าสวัสดีครับก่อนวันนี้เรารอก่อนสวัสดีครับอ่าไปไป
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ก่อน
ครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับไหนตรงไหนนั่งตรงไหนลูกไปดูไหมอ่ามา
คุณครูเขาไปเอาโต๊ะอยู่ค่ะพอดีโต๊ะไม่พอ
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อได้ได้ อุ้ยเพลงนี้เจ้านายชอบ เพลงชอบไหม
หาที่นั่งนะคะ
หาที่นั่งโอ้หาเก้าอี้นั่งโอ้ ไม่เจอหาเก้าอี้นั่งเลย
มาเต้นกับเพื่อนก่อนก็ได้ลูก
นายครับนายมาเต้นกับเพื่อนก่อนเต้นกับเพื่อนก่อนเลยอ่า
เจ้านายเต้นกับเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูก
อ๋อรอโต๊ะเหรอ
โต๊ะไม่พอ
เดี๋ยวรอคุณครูไปเอาครูลูบี้ไปเอาโต๊ะให้อยู่เออโต๊ะของเจ้านายรอแป๊บนึงนะ อ่ะเต้นกับเพื่อนกันนี่เต้นกับเพื่อนกัน อ่า อ่าเต้นเพื่อนเต้นกันใหญ่เลยโน่นโน่นเพื่อนเต้นกันใหญ่เลยอ่ะแล้วเต้นเลย
เมื่อกี้เขาบอกนะคะว่าให้ป๊าป๊าไปเลยให้ป๊าป๊ากลับไปได้เลย วันแรกก็เก่งแล้วนะเยี่ยมมากเลยค่ะลูก คุณแม่แอบไปแล้วนะนี่นะคะมารับเจ้านายกัน วันแรกที่เจ้านายไปเรียนนะ วันนี้เขาเลิกสามโมงครึ่งแต่ป๊าป๊ามามารับสามโมงก่อน เพราะตอนเที่ยง แม่เพื่อนบอกว่าเจ้านายร้องไห้นะคะไม่ยอมนอน คุณแม่ก็เลยโทรถามคุณครูคุณครูก็บอกว่า ร้องพักหนึ่งแล้วก็เงียบแล้วคุณครูก็ปูที่นอนให้นอนนะแต่เราไปดูน้องเจ้านายกันนะว่าเขาจะเป็นยังไง
เอาไม่เอาชื่อเลยเหรอ
เป็นยังไงมั่งคะ เป็นยังไงมั่งลูก
อ่าไม่ร้องสู้ๆยิ้มหมีป้าบอกมาแล้วเย่ดิไม่ใช่เออไม่ใช่ร้องเย่เหมือน
เย้ สนุกจังเลย
เหมือนวันนั้นไงเย่
สนุกอุ้ยได้ดาวด้วยเหรอ
เลยเอออ้าว ได้ดาวไหมอ่ะโอ้ยสามเลยหน้ายิ้มสามอันเลยอ่ะเอ้
โอ้ได้ได้ยิ้มด้วย โอ ดีจังเล
ยเก่งใช่ไหมเต้
ย
เต้
วันแรกนะลูกเราค่อยๆปรับตัวนะคะลูกน้องนายทำได้
โอ้เก่งเดี๋ยววันแรกวันแรก ฮะ
ด้วย
กินข้าวเยอะไหม เยอะเลยเหรอ กินข้าวเยอะเหรอ
วันนี้หมด
กินหมดเลยกินเองเปล่า กินเองเยี่ยมมาก เยี่ยมมากกินกับอะไรครับ
จับผัด
ผักด้วย
จับต้นจืด
โอ้กินหมดเลยเหรอเก่งเก่งมากๆเลย สวัสดีครับย่างสวัสดีครับ
นอนกลางวันไหมครับลูก
กลางวันได้นอนไหม นอนเหรอ
หลับไหมหลับไหม
หลับไหมไม่หลับไปทำไมอ่ะ ไม่ง่วงเหรอ
รอป๊าป๊า
อ๋อไม่ต้องรอเลยนอนไปเลยตอนจะ กินข้าวเสร็จขึ้นมานอนเลย
เดี๋ยวกลับ อ่ากลับพร้อมเพื่อนๆเดี๋ยวกลับพร้อมเพื่อนๆ
นอนเสร็จ กลับพร้อมเพื่อนๆเนี่ยนอนเสร็จตื่นมาปุ๊บนะเดี๋ยวป้าก็มารับแล้วเอ
เดี๋ยวเพื่อนๆเหงาไงอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
อ แค่นั้นเองเดี๋ยวนี้นะครูก็จะให้นอนกลางวันด้วยเพื่อจะให้เด็กๆได้โตๆสูงๆ เออให้นอนด้วยกันกับเพื่อนๆและตัวสูงๆเออรู้ป่ะรู้ไหมครับเออ ไปนอนแล้วเดี๋ยวป๊าก็มารับเราตื่นมาก็มารับเลย
คุณครูบอกว่าไงคะป๊าป๊า
ฮะ
คุณครูบอกว่าไงมั่ง
ร้องไห้เวลาที่แรกไม่ร้องเลย
อ่า
แล้วเหมือนกับ ผู้ปกครองเอาของมาให้เพื่อน เห็นแล้วเขาก็ถามว่าป๊าป๊าหม่าม้าไปไหนื
อ ม
เขาก็ร้อง
อ๋อ
เก่งมากนะนี่ไม่ร้องแล้วนะเดี๋ยว โอเคไหมครับไม่ร้องแล้วโตแล้วเออป๊าป๊าถือ
แล้วบอกเพื่อนๆหรือยังว่ากลับบ้านแล้วว่าบอกเพื่อนๆหรือยัง
กินนมหกนะเนี่ยต้องรีบไปแช่เห็นไหมหกเนี่ย นมหก
เดินนิดนึง
เลอะนิดนึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
แล้วบอกเพื่อนๆหรือยังกลับบ้านนะบอกเพื่อนๆยังเจ้านายกลับนะบอกเพื่อนๆหรือยังพรุ่งนี้เจอกันใหม่
เออ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆครับไม่เป็นไรบ๊ายบายตรงนี้แหละบ๊ายบายบอกแล้วใช่ไหม
อ๋อบอกแล้วเหรอ
บ๊ายบายเจอกันใหม่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาใหม่วันนี้วันแรกเนาะ
วันนี้วันแรกเดี๋ยวก็ดีนะลูกนะ ไม่ชินใช่ไหมวันแรกอ่ะไม่ชินใช่ไหมเออ
สนุกไหมคะแต่สนุกไหมสนุกชอบไหมชอบไหม
เห็นไหม ชอบไหมชอบเนี่ยไหมเนี่ยจริงๆแล้วเขาต้องต่อแถวกลับบ้านกันแบบนี้นี่คุณครูเขาปล่อยเจ้านายออกมาก่อนเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะ แล้วนะป๊าป๊าก็พามาเล่นของเล่นนะคะให้รางวัลเด็กดีที่วันนี้เป็นเด็กดีไปโรงเรียน อาจจะมีร้องไห้งอแงไปบ้างนะคะแต่เขาก็ โอเคแล้วสำหรับวันแรกนะพรุ่งนี้ค่อยๆปรับตัวไปนะ เอ๊เจ้านายคะ ของเล่นอะไรลูก คาดเบลต์เหรอลูก คาดเบลต์นี่ เอาเหรียญไหมมามาให้เหรียญเอาไหมคะ อ๋อลองหมุนนี้ลองหมุนนี้ โอ้มันหมุนตามใช่ไหมลูก หยอดเหรียญแล้วหมุนเลย มันไม่มีเสียงนะลูกเนาะ ปุ่มนี้มันคือปุ่มอะไรอะคะลองกดดิปุ่มเนี้ย ไม่ใช่ปุ่มสีชมพู
เอาให้ผ่านด่านเก่งมากเลยตะกี้ผ่านไปหนึ่งด่านแล้ว
เหรอคะ
เก่งมากเลยเหยียบคันเร่งอ่าเหยียบคันเร่งไว้เหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบไว้อ่าแล้วก็เลี้ยวมา อ่าอันนี้โอเวอร์จริงๆแล้ว
หมดแล้ว
เข้าเปล่า เข้าเปล่าเข้าไปหนึ่งแล้วเอ้ยเดี๋ยวรอมาใหม่มา เข้าไปหนึ่งแล้วนะ บุ้งบุ้ง เข้าเปล่าไม่เข้าเข้าแล้วเข้าไม่เข้า มาแล้วมาแล้ว ไม่ทันกบ คิตตี้ไม่เข้าอีกแล้ว กบเข้ากบไปแล้วหนึ่งลูกเอเป็นสองลูกแล้ว
เย้ได้สองลูกแล้วใช่ไหมเดี๋ยววันไหนพาพาพา
นี่ไงสองคะแนนแล้ว อ่า สองคะแนนอ่าหมุนหมุนนี่ เอามือสองมือสองมือช่วยกันหมุน
ถ้ามันเข้ากี่ลูกถึงจะได้ป๊าป๊า
ฮะ
เข้ากี่ลูกถึงจะได้
อันนี้มันได้อยู่เลย
เข้าเหรอ
มันให้เล่นสนุกสนุก ลงยัง ลงแล้วโอเคไป
เรามาแกะกันทีมาแกะซิมันคืออะไร
อุ้ยมันคืออะไรหุ่นยนต์แน่เลย
ขอดูหน่อยสิมันคืออะไร
เดี๋ยวดูดิ อ่าโอ้ยบิดบิดบิด นี่ คืออะไรลูก
เออ
หุ่นยนต์โอ้ยเอาไปประกอบหุ่นยนต์โอ
หุ่นยนต์อะไรเนี่ย
มาจับเย็ดมาจับหุ่นยนต์ให้หน่อยอ่ะ
้ ได้เลยครับ
ครับป่ะ
มาลอง
มาปลาเดินไปด้วย
มาเล่นเกมอะไรคะอันนี้เป็นเกมอะไรลูก หยอดเหรียญแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
หยอดแล้วเขาก็บอกว่าเขาบอกว่าปุ่มอันนี้คืออ่าแล้วก็เลือกตัว เอาตัวไหน
ตัวนี้ตัวคุณตำรวจตัว
ตัวนี้ไหม ตัวนี้บอยไหมเอาตัวบอยไหม เอากดปุ่มเลย ป๊าป๊าให้รางวัลเด็กดีพามเล่นของเล่นใช่ไหมคะ อ่าวิ่งตะวิ่งหนีวิ่งหนี
ตำรวจวิ่งตาม
อ้าวจำอีกกดปุ่ม อ่า กดปุ่ม กดดันไปข้างหน้าลูก จำ เงี้ยว หมดเลยเล่นอย่างอื่นดีกว่าปะ แต่เราลาเพื่อนๆกันไปกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเล่นของเล่นก่อนนะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆครับบ๊ายบายอย่าลืม อย่าลืม
อย่าเล่นนายด้วยนะ
ครับเป็นกำลังใจให้น้องนายด้วยนะ
จะเล่นอย่างเนี่ย
โอเคค่ะบ๊ายบาย ร่างกายสูญเสียน้ำตาไปหลายหยดนะคะ
จะแวะอร่อยไหมครับ อร่อยไหม
อืม
กัดได้ไหมกัดข้างบน โอ้โห เอาหมดเลยเหรอ
มอมแมมเลยนะคะ
มอมแมมกันเลยทีเดียววันนี้
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกจะเป็นเด็กดีไหมนะ
เป็นเด็กดีป่ะ เด็กดีไหมพวกเนี้ย เดี๋ยวอย่างนี้เฮ้ยล้นล้นล้นจะตายละตายละหล่นเลยไม่เป็นไรไม่เลยเอาใหม่มีเยอะ
เดี๋ยวหรอกไม่ต้องห่วง
อ่าไม่ต้องห่วงมีเยอะ
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเหรอ อ่ากินไป